สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับท่านใดที่กำลังมองหา Vios อยู่นะครับ Vios มือสองฝากกด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าจะมี Vios มือสองนะครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันเลยนะครับ ผมจะทยอยลงให้นะครับ เนื่องจากมี Vios ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้มีอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบ คันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมเต้เพชรยนต์นะ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับกับเจ้า Vios ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ Vios ปี สองพันสิบสาม คันนี้ หนึ่งจุด ห้า จี นะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะฮะคันนี้ สวยๆ สีหายากด้วยนะครับ จะเรียกว่าสีน้ำตาลก็ได้ หรือจะเรียกว่าสีบอลทองก็ได้เช่นกันนะครับ ไฟหน้ามีการใส่ไฟ daytime มาให้แล้วจากเจ้าของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู body รอบคันก่อนนะฮะสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาผมนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์ผม add ไลน์ได้นะฮะท่านผู้ชมอ่ะมาเลยเดี๋ยวพาดู body รอบๆก่อนนะครับ รถนะครับโครงสร้างเดิมนะท่านผู้ชมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งจุด ห้า จี เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ ของรุ่น หนึ่งจุดห้า เลยสำหรับคันนี้นะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยขอรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวพาลงรายละเอียดสำหรับ detail ด้านหน้าคันนี้กันนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าได้มาเป็นไฟแบบงานเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์โหลดเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะท่านผู้ชม เจ้าของเดิมมีการใส่เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วนะฮะแล้วก็ด้านหน้ามีการใส่ไฟแต่งมานะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light รวมไปถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าก็ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อยางกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ อ่ะล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะท่านผู้ชมนะฮะขอบ สิบห้า นะครับ รัดยางเดตันมานะฮะยางปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ยางเดตันน่าจะบอกปีอยู่ที่เส้นหลังอ่ะพูดถึงเบรกก่อนละกันเบรกมาเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านในรถเดิมนะ เป็นรถเดิมนะครับอ่าโครงสร้างด้านในดูได้เลยนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมแล้วก็รอยเชื่อมกับเม็ดสปอตเมคอาร์ตต่างๆนะครับก็ยังอยู่ให้เห็นชัดๆครบๆแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้นะครับ มีมาให้แบบนี้ เส้นสันเหลี่ยมคมของตัวรถท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นสีเหลือบๆหน่อยนะ เนื่องจากพื้นเพิ่งทำนะครับ แล้วก็แสงส่องลงมามันกระทบนะครับ เลยจะเห็นว่าสีตรงนี้มันจะเหลือบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูตัวจริงเนี่ยสีเหมือนกันเลยนะครับ ประตูไม่ได้มีการทำสีมานะครับท่านผู้ชม แผ่นเพจก็ยังอยู่ให้เห็นนะครับ ตรงรุ่นตรงปีแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ แล้วก็รถผลิตปี สองพันสิบสาม ภายในก็โคตรสะอาดนะครับ สวยงามแบบนี้เบาะเป็นเบาะผ้านุ่มๆเลยนะแน่นๆ นั่งสบายมากนะครับ เดิน stitching สีฟ้ามาแบบนี้นะฮะภายในสะอาดมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายใน รอสักครู่หนึ่งนะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมมีการติดกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ มีติดกล้องหลังมาให้แล้ว เป็นบันทึกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องถอยด้วย สำหรับด้านท้ายนะ เจ้าของเดิมก็มีการตกแต่งมาประมาณหนึ่งนะครับ มีการใส่สเกิร์ตมานะครับ เรียกว่าใส่มารอบคันเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังจะเป็นสีเส้นโครเมียม เป็นเส้นโครเมียมนี้นะฮะ ตัดกับสีตัวรถนะครับ มีการใส่ ducktail มาด้านบนแบบนี้ นะฮะ ทะเบียนก็จะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ หกสองหกเจ็ด นะครับ แล้วก็มีท่อมาด้วยใบหนึ่งเสียงก็ ค่อนข้างทุ้มออกไปทางทุ้มๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ เดี๋ยวติดเครื่องด้วยนะฮะ แล้วมาฟังเสียงท่อ สักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมอึ๊บ อ่ะ มา ติดเครื่องเลยนะ อ่า มาดูมาดู เสียงท่อนะ ทุ้มๆนะครับ ท่อไม่แป๊ดนะท่านผู้ชม ท่อไม่แป๊ดนะอ่าสำนักไหนเรานะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับปลาย เจ เอส มาดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆที่เป็น Eco Car นะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบเลย มาดูโครงสร้างหลักกันนะครับ รอยซิลิโคนนะครับ แต้มซิลิโคนมาเดิมจากโรงงานก็อยู่ให้เห็นแบบนี้นะฮะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะนะ หัวน็อต สวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะเลยสำหรับฝาท้าย อ่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็ซิลิโคนตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าดูได้เลยนะครับ นิ่มๆจิกเข้าแบบนี้ ฝาท้ายฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนไม่เคยแกะนะครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับ รวมถึงไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กระจกแท้เดิมโรงงานนะท่านผู้ชม ไม่มีเปลี่ยนนะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังหน่อยดีกว่านะครับ ว่า พื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะด้านหลังก็ดีไซน์มาเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ ข้างหลังค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ นั่งก็เดี๋ยวผมลองนั่งดูอึ๊บ เบาะก็จะแน่นๆหน่อยนะท่านผู้ชม ตัวเบาะจะแน่นๆหน่อยนะครับ แน่นมาก นั่งก็ถือว่าสบายอยู่นะครับ ในส่วนของเพดานด้านบนนะครับ ก็สะอาดสะอ้านอาจจะมีรอยเจิมมานิดหน่อยนะครับ ด้านบนแต่ว่าตัวม่านบังแดดเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะคันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะมี multifunction มาให้ด้วย เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเนาะเป็น หนึ่งจุด ห้า จี นะครับอ่ะก่อนจะไปด้านหน้าเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างของเสาบีกันก่อนนะครับ หัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สวยงามแบบนี้ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย แปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ที่มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้ นะฮะตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบ hard ทั้งหมดนะครับ จะไม่ใช่ soft นะครับอ่ะ มาเลย ใครที่สะดวกเดินทางนะครับ อยากจะมาดูรถด้วยตัวเองมาได้เลยนะครับ มีนบุรีซอยเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มาดูรถเองได้เลย หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดู ก็ดูคลิปผมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวพูดถึงเรือนไมล์กันก่อนนะครับ ดีไซน์เรือนไมล์ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ ตัดด้วยเส้นสีฟ้าแบบนี้เข้ากับภายในของตัวรถนะ ก็จะสอดคล้องรับกันแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงาม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ถือว่าไม่เยอะนะครับ รถ สิบเอ็ด ปี เลขไมล์แสนสามเนี่ยวิ่งปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโลนะท่านผู้ชม ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับอ่ะ ดีไซน์พวงมาลัยนะ ก็จะได้เป็นแบบสามก้านนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุตรงนี้ได้เลยเดิมโรงงานนะครับ เนื่องจากเป็นตัวท็อป นะฮะ ในส่วนของกระจกนะครับ ไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับพับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับเลนไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทเสียบแบบนี้นะครับ แอร์ได้มาเป็นแบบออโต้นะฮะแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี รองรับ การเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะครับอ่ะด้านล่างฐานเกียร์ก็ประมาณนี้นะฮะเกียร์แบบขั้นบันได เบรกมือเป็นแบบก้านยก แล้วก็ที่พักแขนมีมาให้อันไม่ใหญ่มากใส่ของได้ประมาณนึง นะครับอ่ะโดยรวมด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าสวยงามสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะฮะท่านผู้ชมว่าเป็นยังไง อ่าด้านบนยังไม่ได้แกะตามที่ผมแจ้งไปนะ มีกระจกมาให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งของคนขับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง ผมเปิดแอร์แล้วนะ ติดเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน อ่าท่านผู้ชมตามผมมาได้เลยครับ ด้านหน้าก็หลังจากที่เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะ มีไฟ daytime มาให้ติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ฝากไว้นิดนึงนะ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า ผมเต้เพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการปึ๊บมา มาดูเลย เครื่องยนต์ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว เดินนิ่งเดิน smooth เงียบนะครับ เงียบกริบเลย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนโครงสร้างนะท่านผู้ชม หัวน็อตนะครับ ในซอกด้านใน เบ้าโช้คนะครับสติ๊กเกอร์มอกมีผลแบบนี้แล้วก็โครงสร้างต่างๆนะครับหัวน็อตแล้วก็รอยสปอตเล็กนะฮะที่ดูขุ่นๆคานหน้าแบบนี้นะครับ ไม่มีงัดมีดึงแน่นอนคานหน้ารถไม่เคยโดนมานะครับคันนี้นะท่านผู้ชมอ่ะมาดูเลยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวเองนะครับ จะได้ดูคลิปของคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับอ่า ประมาณนี้เลยรถถือว่าไม่ได้วิ่งมาเยอะนะท่านผู้ชมวิ่งมาแค่หนึ่งแสนสามหมื่นโลเท่านั้นเองรถสิบเอ็ดปีนะครับ ถ้าเกิดจะเฉลี่ยดูแล้วเนี่ย วิ่งปีหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งหมื่นโล นะครับ ตกเดือนหนึ่งไม่ถึงพันโลท่านผู้ชมนะฮะถือว่าไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับสำหรับคันนี้ ท่านใดสนใจผมฝากไว้ด้วย หรือถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ ฝากกด subscribe ไว้เดี๋ยวมีคันถัดไปนะฮะจะได้ไม่พลาดนะ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลย เดี๋ยวผมมี Vios นะครับมือสองหรือไม่ก็จะเป็นยาริสนะครับ มาอัปเดต เอ ที ก็มีนะฮะกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ